สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะ และก็สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียที่น่ารักเช่นกันค่ะ รวมทั้งสวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่ง บ่ายง่วงนอนหรือเปล่าคะ ไม่ตอนนี้ก็ยังเป็นนักเรียนห้องอะไรอยู่ ห้องหนึ่งออกอากาศเพื่อนๆปลายทางก็บอกนั่งรอว่าห้องหนึ่งจะทำอะไรกันทำอะไรกันคุยกันหรือเปล่า คุยไหมคะ ไม่คุยนะคะ ห้องหนึ่งบอกว่าตั้งใจเรียนดีค่ะ เมื่อสักครู่วิชาดนตรีนาฏศิลป์หนูก็เรียนวิชาดนตรีมาค่ะ ใช่ป่ะสนุกไหมคะวิชาดนตรี ไหนใครได้เรียนวิชาดนตรียกมือ เอามือลงค่ะใครได้เรียนวิชาดนตรียกมือ วิชาดนตรียกมือเอามือลงยกสูงๆเลยวิชาดนตรี โอ้เอามือลงใครได้เรียนวิชาโดนตีด้วยยกมือ โอ้มีทั้งห้องเลยเหรอวิชาโดนตีกับวิชาดนตรีเหมือนกันไหมไม่เหมือนเอามือลง เวลาเด็กๆบอกคุณครูขาวันนี้หนูได้เรียนวิชาโดนตีด้วยค่ะคุณครูบอกว่าได้มากี่ที ได้กี่ทีหนึ่งที <laughs> ได้ตีอะไรคะวันนี้ ตีฆ้องตีกลองหรือว่าเอ๊ะวันนี้ได้เห็นครูพจน์เขาสอนอะไรนะจะแค่ซอสามสายซออู้ซอด้วงซอใช่เปล่า แล้วก็สอนอะไรนะวงอะไรอีกวงปี่พาทย์ใช่ไหมคะวงมโหรีวง เครื่องสายใช่เปล่าแล้ววงอะไรอีกนะ ที่มีวงเครื่องสายวงอะไรนะดนตรีไทยผสมกับดนตรีสากลมีด้วยปะ มีด้วยปะ มีไหมเขาเรียกว่าวงอะไร อะไรฮะ วงมโหรีเหรอมีเครื่องสายมีวงดนตรีสากลผสมด้วยเหรอคะ ผสมปะ ไม่รู้เห็นไหมตอบไม่ได้ก็ควรแล้วที่ได้เรียนวิชาดนตรีใช่ป่ะ เพราะว่าไม่ตั้งใจฟังถ้าตั้งใจฟังก็จะรู้เรื่องใช่ไหมวัชรพงศ์แล้ววัชรพงศ์ได้ไปกี่ที ทีหนึ่งเหมือนกันวิชาดนตรีครั้งเดียวคงไม่ค่อยจะได้จำเดี๋ยววิชาภาษาไทยก็จะให้เรียนวิชาดนตรีด้วยเอาไหม ไม่เอาปลายทางบอกว่าหนูก็ไม่เอาหนูจะเรียนวิชาดนตรีค่ะเพราะดนตรีมีความสุขได้ยินเสียงเพลงไทยได้ยินเสียงอะไรนะ ระนาดได้ยินเสียงดนตรีไทยดนตรีสากลรู้สึกมีความสุขแต่เมื่อไหร่ที่ผมโดนตีผมก็จะมีความสุขร้องฮือฮือฮือใช่เปล่า ต่างกันนะคะตั้งใจเรียนนะคะครูมิ้งบอกเด็กๆแล้วว่าเด็กๆต้องมีสมาธิในการเรียนต้องรู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรมีหลายคนยังไม่รู้ไหมคุณครูให้ทำอะไรตอนนี้นักเรียนต้องทำอะไรใช้ทักษะในเรื่องใดของวิชาภาษาไทยไปใช้ทักษะเรื่องใดคะ ทักษะเรื่องอะไรตอนนี้ขณะนี้เด็กๆต้องใช้ทักษะเรื่องอะไรรู้จักคำว่าทักษะไหม ทักษะการพูดการฟังการดูการอ่านการเขียนพูดฟังดูอยู่ด้วยกันพูดฟังดูเพราะต้องมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟังในขณะฟังก็ต้องมีการ ดูผู้พูดก็ต้องดูผู้ ฟังผู้ฟังก็ต้องดูผู้ ดังนั้นฟังพูดอ่านเขียนอยู่ด้วยกันแต่นักเรียนของคุณครูมักจะไม่ค่อยใช้ทักษะฟังพูดอ่าน ฟังดูพูดใช่ไหมคะใช้ไม่ค่อยเป็นในขณะนี้ครูมิ้งกำลังพูดมีนักเรียนหลายคนยังกำลังก้มลงใต้โต๊ะกำลังหยิบอะไรไม่ทราบกำลังหันไปคุยกับเพื่อนแล้วถามว่าผู้พูดคือใครณขณะนี้ผู้พูดคือใครคะ คือคุณครูเหรอคะคุณอะไรคะ คุณครูในเมื่อคุณครูเป็นผู้พูดเด็กๆก็ต้องดูที่คุณครูและมารยาทของผู้ฟังหนูเป็นผู้อะไรถ้าครูเป็นผู้พูดหนูเป็นผู้ฟังมารยาทของผู้ฟังต้องทำไมคะ ต้อง นั่งเฉยๆไม่ต้องหายใจ ต้องดูมาที่ผู้พูดต้องสบตาต้องดูที่ตาผู้พูดเขากำลังแสดงสีหน้าอาการอะไรเวลาครูมิ้งพูดครูมิ้งก็มองนักเรียนปลายทางผ่านสื่อโทรทัศน์ใช่ไหมคะคุณครูก็มองเห็นผ่านกล้องไปยังนักเรียนทุกๆโรงเรียนเลยว่าตอนนี้มีใครฟังครูมิ้งบ้างส่วนผู้ฟังก็ต้องมองมาที่จอโทรทัศน์ในห้องนี้ไม่ต้องมองที่จอโทรทัศน์เวลาครูพูดมองที่ไหนคะ มองที่ครูมิ้งตัวเป็นๆนะเห็นไหมได้เห็นสายตาแววตาสีหน้าไม่เปลี่ยนสีด้วยเพราะตาต่อตาใช่เปล่าส่วนปลายทางอาจจะสีเปลี่ยนไปหรือว่าเสียงอาจจะเปลี่ยนไปเพราะสัญญาณรับกว่าจะไปถึงใช่ไหมคะอาจจะไปกระทบสัญญาณนู่นนี่นั่นอาจจะเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนสีไปได้ทำให้ครูมิ้งสวยขึ้นก็เป็นไปได้นะแต่ในห้องนี้มองเห็นหมดเลยว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมคะดังนั้นจะบอกนักเรียนว่าทุกๆวิชาต้องใช้ทักษะของภาษาไทยในการใช้ในการเรียนนะคะการพูดการฟังการดูต้องเป็นที่หนึ่ง ครูกำลังพูดเด็กๆก็ต้องมองเด็กๆเป็นผู้ฟังต้องมองคุณครูถูกไหมคุณครูให้ดูอะไรก็ผู้พูดกำลังพูดก็ดูผู้พูดถ้าผู้พูดกำลังพูดและคุณครูบอกว่าดูที่จอโทรทัศน์ดูที่สไลด์นักเรียนก็ดูที่จอโทรทัศน์แต่หูนักเรียนต้องทำไมคะ ต้องฟังคุณครูเวลาครูมิ้งพูดครูมิ้งก็ไม่ได้ดูอยู่แต่พี่กล้องพี่น้ำชาอยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหมครูมิ้งก็มองนักเรียนทุกคนเลยมองมองแล้วก็มองไปปลายทางด้วย มองไปที่ปลายทางเห็นทุกโรงเรียนเลยที่กำลังนั่งเรียนครูมิ้งในห้องนี้ก็มองเห็นหน้าเห็นเนื้อถ้าอยากจะไปหยิกนิดนึงแตะหน่อยก็ทำไมเดินไปได้ใช่ป่ะ นะคะ นี่คือสิ่งสำคัญฟังเลยนะคะถ้าใครขาดทักษะเรื่องนี้รับรองได้เรียนไปกี่ชาติก็คงจะไม่ได้รู้เรื่องอะไร Do you understand? Yes แล้วก็มีทักษะการเขียนไม่มีวิชาใดที่คุณครูเขาไม่ให้เขียนจริงไหมคะ จริงหรือไม่จริงคณิตศาสตร์เมื่อเช้าเขียนไหมเขียนวิชาอะไรอีกต่อมาวิชาสังคมชั่วโมงที่1เขียนไหมคะเขียนภาษาไทยเขียนไหมคะเขียนวิชาเมื่อสักครู่คุณครูพจน์แพทย์วงศ์สอนวิชาดนตรีแต่คุณครูให้ทำไมคะ ให้จดบันทึกต้องเขียนไหมคะเขียนเห็นไหมและได้พูดไหมคะ ได้ตอบคำถามคุณครูไหมคะได้แต่พูดแข่งกันนะไม่ต้องพูดอันนั้นนะพูดตลอดอยู่แล้วใช่ไหมพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วเห็นไหมคะได้ใช้ทุกทักษะเลยได้อ่านไหมวิชาสังคมได้อ่านไหมอ่านวิชาคณิตได้อ่านไหมภาษาไทยได้อ่านไหมอ่านนะคะดังนั้นฝากเด็กๆทุกคนมองครูมิ้งปลายทางก็มองครูมิ้งต้นทางก็มองคุณครูนะคะถ้านักเรียนนำทักษะเกี่ยวกับภาษาไทยที่คุณครูกำลังบอกเด็กๆว่าเด็กๆต้องมีเด็กๆต้องใช้เด็กๆต้องเขียนด้วยลายมืออันงดงามเด็กๆต้องพูดจาไพเราะเด็กๆต้องฝึกฟังฝึกดูฝึกพูดใช่ไหมคะถ้านักเรียนฝึกแล้วและนำมาใช้ในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวิชาทักษะเหล่านั้นก็จะเกิดผล นะคะพูดให้ฟังไม่ใช่เรียนแล้วก็ปล่อยเลยไปนะคะที่พูดให้ฟังอยากให้ลูกๆของครูทุกคนนั้นเป็นคนเก่งเป็นคนดีและเรียนอย่างมีความสุขจากวิชาดนตรีก็ไม่ใช่วิชาโดนตี Do you understand? Yes นะคะเข้าใจแล้วนะลองเริ่มต้นชีวิตใหม่สินะคะไม่สายการเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มได้ทุกวินาทีถ้าคิดจะเริ่มดังนั้นบอกตัวเองสิคะ เอามือกอดตัวเองไว้ กอดตัวเองบีบตัวเองบีบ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 นะ บีบตัวเองบีบแขนบีบต้นแขนบีบไปไหล่แล้วบอกสิว่าฉันรักเธอนะ พูดดังๆฉันรักเธอนะ โอ้บีบแรงๆเลยให้มันรู้สึก ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจับเธออยู่ใช่ไหมรู้สึกไหมรู้สึกไหมว่าเธอกำลังจับฉันอยู่รู้สึกไหม รู้สึกเปล่าใครไม่รู้สึกบ้าง พอบีบตัวเองแล้วรู้สึกดีไหมคะรู้สึกตื่นไหม ฉันรักเธอนะฉันจะดูแลเธอนะพูดสิ ฉันจะดูแลเธอนะเธออย่าดื้อนะ เธออย่าดื้อนะเธออย่าซนนะ เธออย่าซนนะเธออย่าคุยเก่งนะ ฉันรักเธอนะ ฉันจะดูแลเธอ ให้เป็นคนดี ให้เป็นคนเก่ง บีบไปบีบไป ให้มีความสุข ขอบคุณนะ รู้เรื่องหรือยัง รู้เรื่องอ่ะฝากไว้ลองไปทำทุกวันแล้วจะมีความสุขอ่ะเวลาก็เหลือน้อยตกลงจะเต้นกันไหมเนี่ย โอ้อยากจะเต้นอ่ะจัดให้แล้วกันมาเรียนภาษาไทยกันเถอะมา อยากเรียนก็เรียนอยากเต้นก็เต้นจัดให้หมดเลย
เพลง มาเรียนภาษาไทยกันเถอะ
โยกแรงๆนะถ้าเต้นแล้วต้องทำไมด้วย ต้องออกเสียงร้องด้วยนะคะเป็นเสียงดังๆด้วย อ่ะโยกปะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่สุดๆเลย ตุ๊ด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 ไม่มีใครตดหรือเปล่าไม่มี <laughs> นักเรียนปลายทางนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างปลายทางบอกสนุกอีกแล้วเรียนไม่รู้ผมสนุกอย่างเดียวครับอ้าวย่อลงไป โอ้โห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  อ้าว ตุรุตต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 ุเมื่ออยู่วัยเรียนจงภาคเพียรเขียนอ่านศึกษา จะได้มีปริญญา รู้วิชาภายหน้าสบายโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเป็นลมนะเนี่ย อ่านเขียนเสียก่อนจะสาเอ้ยเสียงเบาจังอ่ะผู้ชายอ่ะ อุ้ยโรงเรียนอะไรนะส่งเสียงดังมาถึงนี่เลยโรงเรียนอะไรนะเนี่ย อ่ะย่อหน่อยย่อหน่อย เมื่ออยู่วัยเรียนจงภาคเพียรเขียนอ่านศึกษา จะได้มีปริญญา รู้วิชาภายหน้าสบายสบายจริงหรือเปล่า
อ่านเขียนก่อนจะสาย
ชีวิตไม่วุ่นวายเรียนไว้ภาษาไทยดีเอ่ยอ่ะ ลูกศิษย์คุณครูปานชื่นหงทวีโรงเรียนบ้านโนนชัยศรี101 เขต 3บอกว่าสนุกมากเลยค่ะครูมิง <laughs> เพลงจบพอดีนั่งลง มวนคักๆเด้อค่ะเด้อว่าจังสี่แม่นบอ แม่นบอ แม่นบอแม่น มวนเปล่ามวนเปล่ามวนไปว่าอะไร มวนคักๆเลยค่ะ สนุกในห้องนี้ใครสนุกยกมือขึ้น อ้าวละสนุกกันทุกคนเลยน้องการบอกว่าอย่ารอช้านี่มาสนุกกับน้องการดีกว่ากับกิจกรรมอะไรคะ อ้าวฝึกหัดคัดลายมือนักเรียนโรงเรียนบ้านจาระปะไดปะไตนะคะอำเภอเบตงยะลา เด็กๆสนุกกันหรือเปล่าคะคุณครูอชิระยาแซ่เช่นเหรอคะ